คุณผู้ชมครับวันนี้หนึ่งสายจากทางบ้านนะครับ ก็คือคุณบีโทรมาปรึกษาปัญหาแทนคุณแม่นั่นเองนะครับ คุณบีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อค่ะ อายุห้าสิบสองปีคุณแม่ห้าสิบสี่
อืม อืมค่ะ
แล้วเอ่อวันหนึ่งคุณแม่จับได้ว่าคุณพ่อนี่มีภรรยาน้อย ท่านก็เลยบอกว่าเสียใจมากนะคะแล้วต่อจากนั้นมาอยู่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ย
อืม
คุณพ่อขอมีมีความสัมพันธ์ทางเพศด้วย แต่ทีนี้คือคุณแม่เป็นเป็นเข้าสู่วัยทองแล้วก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วก็รู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ
อืม
แล้วจะทำยังไงให้แบบท่านทั้งสองคนแบบรู้สึกดีๆไม่ไม่ให้แต่ว่าเรื่องความสัมพันธ์ทางเพศมาปิดกั้นความรักและความอบอุ่นนะคะ
กับภรรยาน้อยนี่ยังคบหากันอยู่ไหมครับ หรือว่าเลิกลากันไปแล้วครับ
ตอนนี้ก็เลิกลาไปแล้วค่ะ
โอเค
โอ้ค่ะ
ค่ะ ยังไงดีคะคุณหมอ
ก็เป็นปัญหาใหญ่ เนื้อเน่าถูกตัดออกไปเรียบร้อยนะฮะแต่สภาพจิตใจนี่ก็ยังเป็นอีกประเด็นหลักนะฮะ
ค่ะ
เรื่องการนอกใจไม่นอกใจมันมันก็ไม่ใช่ว่าสาเหตุเดียว
ค่ะ
ว่าพอไม่มีเซ็กส์แล้วก็ต้องนอกใจอาจจะไม่ใช่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องมานั่งเคลียร์กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ต้องไปมีคนอื่นเนี่ยเพราะว่าต้องการเรื่องเซ็กส์หรือเปล่าเคยมี
ค่ะ
ครับ
คนมาปรึกษาอย่างเงี้ยปรากฏว่ามาถึงก็ด่าว่าสามีใหญ่เลยว่าอย่างงู้นอย่างนี้พอคุยไปคุยมาปรากฏว่าในที่สุดสรุปว่ายอมรับว่าจริงๆตัวเองเนี่ย
ปัญหา ค่ะ
เป็นปัญหา
เป็นวัยทองแล้วก็อารมณ์เสียหงุดหงิดสามีไม่อยากมีเพศสัมพันธ์ด้วย
อืม อืมอืม คุณผู้หญิงเข้าสู่วัยทองจะมีอาการชัดเจนก็คือเมื่อไหร่ที่ประจำเดือนเริ่มเปลี่ยนแปลง
ครับ
แล้วก็เริ่มหมดไปหนึ่งปี ก็เรียกว่าเข้าสู่วัยทอง เมื่อฮอร์โมนหมด ความต้องการทางเพศก็ลดลง การตอบสนองทางเพศก็ลดลง ความสุข
ค่ะ
ในทางเพศก็ลดลงแต่คุณผู้ชายนี่ลดปีละ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่คน มาเข้าสู่วัยทองทีก็ แปดสิบ
โอ้โห
อืม
เจ็ดสิบ แปดสิบ ถึงจะรู้ตัวเองว่าบอกไม่ไกลนะคะตอนนี้
อ๋อ
ครับ
ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองคึกคักดีฉะนั้นจึงมีปัญหาของวัยทองก็คือฝ่ายหญิงรู้สึกว่าตัวเองหมดความต้องการและฝ่ายชายยังรู้สึกว่าตัวเองมีความต้องการเมื่อไหร่ที่คุณเข้าสู่วัยทองแล้วคุณฮอร์โมนหมดนะคะ
ค่ะ ค่ะ ต้องการอยู่ ค่ะ
แล้วก็มีปัญหาตรงนี้ไปพบแพทย์ปรึกษาค่ะ
ครับ
สามารถใช้ฮอร์โมนเสริมการดูแลตนเอง ดูแลจิตใจ ดูแลร่างกาย
แล้วครับ
ค่ะ
ฉะนั้นบางคน หกสิบเจ็ดสิบ ยังดูไม่รู้เลยค่ะ
แล้วฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีอารมณ์ทางเพศอยู่ตลอดเวลา
ได้ค่ะ สามารถกลับมาได้นะคะ
แล้วครับ
ตอนนี้ก็อาจจะต้องขอช่วยคุณพ่อว่าอาจจะต้องง้อกันหน่อย
ค่ะ
นะครับเข้ามาพูดคุยกันดีๆแล้วก็ให้สัญญิงสัญญากันใหม่แล้วก็กลับมามองทั้งสองฝ่ายเลยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นคุณพ่ออาจจะต้องเคลียร์ตัวเอง
อืม
ครับ
ว่าที่นอกใจไปมีเมียน้อยเนี่ยไม่มีคนอื่นเพราะเรื่องอะไรกันแน่
อืม
แล้วก็คุณแม่อาจจะต้องเคลียร์ตัวเองว่าฉันเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจนะกับการที่พ่อทำแบบนี้ทำให้รู้สึกว่ามันมันผิดหวังอย่างรุนแรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเคลียร์กันเข้าใจเราเนี่ยวันเวลาที่ผ่านไปจะทำให้เกิดการยอมรับได้ง่ายขึ้น
อืม
รักคืออะไร